ต่อไปนะครับข้อ ยี่สิบสอง โจทย์บอกว่า กำหนดให้ a เท่ากับเจ็ดยกกำลังเจ็ดยกกำลังเจ็ดอ่า b เท่ากับเจ็ดยกกำลังเจ็ดสิบเจ็ด c เท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดยกกำลังเจ็ด และ d เท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ดยกกำลังเจ็ด และยกกำลังเจ็ด ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง มันก็ให้มาอย่างเงี้ยเราก็มาดูว่าเราเทียบทีละตัวที่เราคิดว่าได้ ก็คือ มาดู B กับ C ก่อน หมึกไม่ชัดนะแท่งนี้มาดู B กับ C ก่อน B เท่ากับเจ็ดยกกำลังเจ็ดสิบเจ็ดมันก็คืออะไร เจ็ดยกกำลังสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังเจ็ด C เท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดยกกำลังเจ็ด ที่มาเทียบกันเราจะได้ว่า เจ็ดยกกำลังสิบเอ็ดเนี่ยมันมากกว่าเจ็ดสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นได้ B มากกว่า C ถูกไหม ลองคิดตามหลักความจริงว่าเจ็ดยกกำลังเจ็ดสิบเจ็ดอ่ะมันคือเจ็ดกำลังสิบเอ็ดแล้วยกกำลังเจ็ด และ C คือเจ็ดสิบเจ็ดกำลังเจ็ด มันยกกำลังเท่ากันเราดูว่าฐานอะไรมากกว่ากันไอ้ตัวนั้นก็จะมากกว่า มันแน่แน่นอนอยู่แล้วว่าเจ็ดกำลังสิบเอ็ดมันมากกว่าเจ็ดสิบเจ็ดเพราะว่าเจ็ดกำลังสามก็เท่าไหร่สองร้อยกว่าแล้ววะมันมากกว่าเจ็ดสิบเจ็ดแต่นี่มันเจ็ดกำลังถึงสิบเอ็ดมันต้องมากกว่าเจ็ดสิบเจ็ดแน่นอน เราได้ว่า B มากกว่า C เราเขียนไว้ก่อน อ่า B มากกว่า C เขียนไว้ก่อนว่า B มากกว่า C ต่อไปก็ มาดู A กับ B นะ จะบอกว่า A คืออะไร A เท่ากับเจ็ดยกกำลังเจ็ด แล้วยกกำลังเจ็ด ปั๊บ อืม เราจะได้ว่า A มันเท่ากับ <coughs> A เท่ากับเจ็ด เราคิดยังไงดี เอามาคิดไงดีฮะ มันก็คือแบบ เออ เราพยายามทำให้เลขเลขชี้กำลังมันเท่ากันอะ อย่างเนี้ยเจ็ดยกกำลังเจ็ดและยกกำลังเจ็ดใช่ไหม ไอเนี้ยมันคือเจ็ด ยกกำลังหก แล้วเนี่ยมันคูณด้วยเจ็ดอีกที ถูกปะ เจ็ดกำลังหกคูณเจ็ดก็เป็นเจ็ดกำลังเจ็ดใช่ไหม มันก็จะได้เท่ากับ เจ็ด ยกกำลังเจ็ดกำลังหก ไอ้ตรงเจ็ดยกกำลังเจ็ดเนี่ย มันแปลงเป็นเจ็ดยกกำลังหก แล้วเหมือนว่าทั้งหมดเนี่ยมันยกกำลังเจ็ดเข้าใจปะ เหมือนว่าไอ้เจ็ดเนี่ยมันยกกำลังเจ็ด งงไหม คือพอเราเจ็ดเข้ามาคูณเนี่ย มันก็ได้เป็นเจ็ดยกกำลังเจ็ดยกกำลังเจ็ดเหมือนเดิม กับ b อ่ะ มันเท่ากับ เจ็ดกำลังสิบเอ็ดแล้วยกกำลังเจ็ด จะเห็นว่าไอเนี่ย มันคือเท่ากับเจ็ดกำลังเจ็ดกำลังหกแล้วยกกำลังเจ็ด เพราะฉะนั้น a นี่มันเจ็ดกำลังเจ็ดกำลังเจ็ดกำลังหกก็คือเจ็ดกำลังโอ้เยอะเจ็ดกำลังเป็นร้อยอ่ะกับเจ็ดกำลังสิบเอ็ดเนี่ย a มากกว่า b แน่นอน เพราะฉะนั้นเราได้ว่า a มากกว่า b รวมๆแล้วก็คือ a มากกว่า b มากกว่า c มีข้อไหนบ้าง ข้อนี้ a น้อยกว่า c ตัดไป ข้อนี้ b น้อยกว่า c ตัดไป ข้อนี้ b น้อยกว่า a ตัดไป ตอบข้อสาม a มากกว่า b มากกว่า c อ่า ข้อนี้เขาลองเทียบดูว่า คือเทียบทีละตัวปั๊บเราจะตัด choice ไปได้อย่างเราเทียบข้างล่าง b มากกว่า c เราตัด choice หนึ่งไป เราตัด choice สองไป เหลือแค่ choice สามกับ choice สี่ใช่ไหม เทียบตัวที่สอง a มากกว่า b เราตัดนี่ได้เลย ตัด choice สี่ตอบ choice สาม คือพยายามทำให้เลขชี้ของเราเหมือนกันอย่างอันเนี้ย เราทำให้มันยกกำลังเจ็ดเหมือนกันแล้วดูว่าฐานอะไรมากกว่าใช่ไหมแล้วก็ได้ว่า b มากกว่า c อันนี้เราให้เลขชี้กำลังเหมือนกันแล้วดูว่าฐานอะไรมากกว่าก็ได้ว่า a มากกว่า b เพราะฉะนั้นตอบข้อสามนะครับ เสร็จแล้วข้อยี่สิบสอง